มีปูไหมคะตัวเองงั้นพี่ขอเป็นเป็นตำถั่วใส่ปูตัวเนี้ยค่ะ ไม่ใส่ปลาร้าขอตำครกที่ไม่มีปลาร้านะเพราะพี่พี่ไม่ทานปลาร้า ตัวเองเขาอยากให้เอาพริกนี่คนใส่พี่ด้วยได้ไหมพริกแห้งอ่ะ
อ่าลูกค้ามาทำเองมาเดี๋ยว
ไม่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 
ไม่ไม่มาทำเองครับมาเข้ามาเร็ว เหมือนพ่อค้าเรียนเป็นของเล่นใช่ไหมเหมือนกูไม่มีประสบการณ์ในการตำใช่ไหมอันนั้นอันนี้ไม่ได้ อันนั้นตัดสอนกูหมดเรื่องเยอะมาทำเองค่ะ อันดับแรกคือต้องขอโทษแฟนๆต้องขอโทษคนที่คิดความเห็นต่างเนาะเราเรายอมรับนะว่าเราอารมณ์ร้อนแรงเวลาโมโห ทุกคนเราเชื่อว่ามันมีขีดจำกัด เราก็จะเรื่องให้ความสำคัญเรื่องโมโห เรื่องอารมณ์ของเรา เราก็จะ support ตัวเองมากขึ้น มีสติมากขึ้น ค่ะว่าง
ว่างใช่ไหมครกแยกไหมที่ไม่ทานปลาร้า
อ่าแยกค่ะ
ได้นะคะโอเค
สั่งได้เลยนะครับสั่ง
ได้ได้ค่ะพี่ขอเป็นตำข้าวโพดค่ะ
อ่า จิมมี่หรือกลับบ้าน
อ่าเดี๋ยวพี่เอาไปทานที่โต๊ะอะค่ะ
ทานนี่นะ
ใช่ใช่ค่ะ มีมีปูไหมคะตัวเองงั้นพี่ขอเป็นเป็นตำถั่วใส่ปูตัวเนี้ยค่ะ ไม่ใส่ปลาร้าขอตำครกที่ไม่มีปลาร้านะเพราะพี่พี่ไม่ทานปลาร้า
อ่าข้าวโพดเอาไหมครับ
ข้าวโพดขอเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็นตำถั่ว
โอเคเลยได้เลย เป็นตำ
ค่ะ ตำถั่วใส่ปู
อ่า ตำถั่วหรือตำปูครับ
เนี่ยค่ะตำถั่วใส่เนี่ย
ได้อ่ะเข้าใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
ปกติอ่ะพ่อค้าจะตำอ่าตำไทยปู
ค่ะ
ลูกค้าจะตำอ่าตำถั่วตำถั่วใช่ไหมถั่วล้วนๆ
ใช่ ถั่วล้วนๆใช่ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วทีนี้
ใส่ปูเค็ม
ได้ได้
แซ่บได้เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ ขอพี่ขอตัดน้ำตาลแค่ไม่ต้องเกียร์แล้วก็ไม่ต้องเนี้ยละใส่น้ำตาลนิดเดียว ตัวเองเขาอยากให้เอาพริกนี่คนใส่พี่ด้วยได้ไหมพริกแห้งอ่ะ
อ่าลูกค้ามาทำเองมาเดี๋ยว
ไม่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 
ไม่ไม่มาทำเองครับมาเข้ามาเร็ว
ไม่
มาเข้ามาแล้วครับ มาเลยมาเลยมา มา มามาทำเองครับ มานี่ พ่อค้าให้เกียรตินะนี่ มาเร็วๆมา ไม่ทำเนาะ <laughs> เหมือนพ่อค้าเรียนเป็นของเล่นใช่ไหมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อค้าแม่ค้า ไม่ต้องให้นะพ่อไม่ต้องให้เลย กูอดทนมากเลยนะ เหมือนกูไม่มีประสบการณ์ในการตำใช่ไหมอันนั้นอันนี้ไม่ได้ อันนั้นตัดสอนกูหมด เรื่องเยอะมาทำเองค่ะ หนูไม่กินปลาร้าอะไรประมาณนี้ เหมือนเขาไม่ไม่กินปลาร้าที่ร้านน่ะ แยกครกหรือเปล่าตำแยกจริง ๆ เราก็ก็แยกอยู่แล้ว อันนี้ครกปลาร้าแล้วก็ครกไทยชัดเจนอยู่แล้ว พี่ไม่กินปลาร้านะนู่นนี่นั่น นะ ก็ เป็นข้อๆทีเนี้ย อันนั้นไม่ใส่อันนี้เพิ่มอะไรอะไรประมาณนี้ เรากำลังจะตำอีกอีกอีกเมนูหนึ่งอะไรประมาณนี้ สุดท้ายแล้ว พอสักพักไปจ่ายตังค์ปุ๊บ อุ้ยอยากอยากกินตำถั่วอ้าวทีนี้ <laughs> อยากกินตำถั่วโอเคเราก็ควบคุมสติอยู่เพราะว่าเราก็เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนก็บอกบอกเราเราก็ยังไม่ไม่ได้ทำอะไรแบบสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
แต่เราตำเสร็จแล้วด้วย
ตำเสร็จแล้วตำถั่วคือจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับมาอีกกำลังตำถั่วเสร็จแล้วตำไทยอะเนาะเปลี่ยนครกอะนะ แล้วทีนี้ เขาบอกว่า ใส่พริกแห้งให้พี่หน่อย เพิ่มหน่อยทั้งๆที่ตำเสร็จแล้วจริงๆอ่ะตักตักใส่ให้ได้ว่าด้วยด้วยความที่เราโอเคแหละมันมันเป็นข้อๆมาแล้ว เรื่องเยอะมาแล้วนู่นนี่นั่นเราก็ทำตามทุกอย่างเห็นในคลิปไหมว่าครับได้ครับโอเคครับอ๋อได้ได้นะครับอ่าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันมันอดไม่ได้แล้วเหนื่อยด้วยช่วงนั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์ด้วย สงกรานต์คนจะเยอะแล้วคิวก็ก็ต้องต่อบางคนก็ไม่อยู่ได้อยู่หน้าร้านหรอกคิวเขาก็ไปซื้ออันนั้นอันนี้พ่อค้าให้ไปซื้อก่อนกับข้าวค่อยมาแวะมาเอาอ่าเมนูที่สั่งไว้อย่างเงี้ยกล้องไปทำสมาธินะทั้งๆที่เหนื่อยมาก ไม่อยากจะรับเลยผู้หญิงคนนี้ไม่อยากจะรับเลยลูกค้าคนนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เคสแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเราไม่อยากให้มันเกิดซ้ำ
อ๋อแปลว่าเราเคยเจอลูกค้าแบบนี้มาแล้ว
ใช่แต่แต่ครั้งเนี้ยมันมันสุดจะทนแล้วมันเก็บกด <laughs> มาหลายครั้งแล้วมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ยไปทำสมาธิแล้วก็เขาก็สั่งนู่นนี่นั่น กล้องก็กลับมามาทำหน้าที่หนึ่งสองสามโอเคเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอมรับนะอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์อยู่อันนี้คือยอมรับตัวเองอยู่แต่สิ่งที่คนเห็นต่าง เลยแล้วกันนี้อันนี้เป็นพื้นฐานของพ่อค้าแม่ขายเนาะเจตนาของพ่อค้าคือ อยากจะสร้างตัวตน จุดยืนที่ชัดเจนตรงที่ว่าเออเราก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเราก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เราก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นพ่อค้าแม่ขาย ซึ่งนะครับเราก็เจอมาเยอะเลยคนที่มีฐานะ รวยร่ำรวยปานกลางหรืออะไรก็ตามแต่คนต่างระดับเนี่ยนะครับย่อมที่จะกดคนที่ลากย่าหรือต่ำกว่าเนี่ยสิ่งที่มันสะท้อนสังคมต่างๆนานาเรารู้สึกว่ามัน มันสองมาตรฐานมากๆนะครับทั้งๆที่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันไม่ไม่ใช่แบบว่าวัดคุณค่าของคนที่ คุณจะรวยคุณจะมีคุณจะจนไม่เลยทุกคนเท่าเทียมกันเดินดินเหมือนกันเนี่ยแหละเจตนาของพ่อค้าอยากจะสร้างจุดยืนที่มันชัดเจน เวลาเจอลูกค้าประเภทนี้คนเหล่านี้เราไม่อยากที่จะปล่อยผ่านเพราะหนึ่งเขาจะทำเป็นนิสัยสองนะครับ มาเจอคนจริงอย่างเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเราเปิดหน้าอยู่แล้วเราไม่ได้แบบว่าฟึบตั้งกล้องอ้าวหน้าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อันนี้คือเจตนาที่จะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ซึ่งเราก็รู้กระบวนการกฎหมายต่างๆอยู่นะประมาณนั้นแหละอันดับแรกคือต้องขอโทษแฟนๆต้องขอโทษคนที่คิดความเห็นต่างเนาะบางทีมันทั้งมีทั้งบวกทั้งลบเรารู้อยู่แล้วว่าลงคลิปเนี่ยมันจะเป็นกระแสมันจะเป็นดราม่าอยู่แล้วแต่เจตนาเราก็มีจุดยืนเนาะนะครับไม่อยากที่จะแบบคนบางคนก็บอกว่าอยากจะดังนะดังแล้วคุณดีหรือเปล่าเออดังต้องดีด้วยทำคุณประโยชน์ของอ่าต่อสังคมสาธารณะเยาวชนเด็กเนี่ยมันดีดีแล้วต้องดังดังแล้วต้องดีจริงๆไม่อยากจะยกประเด็นว่าลูกค้าเรื่องเยอะ
ลูกค้าแนวเนี้ยลูกค้าแนวแนวแบบเนี้ยฮะ
เรื่องเยอะ อ๋อแนวแนวแบบนี้มาเลยค่ะ <laughs> มาเลยค่ะมาทำเองเลยค่ะ <laughs> อะไรประมาณนี้จริงๆแล้ว
แต่ถ้าเจออีกจะถ้าเจออีกจะเป็นอีกแบบนี้อีกไหม
เจออีกก็เราก็
ลูกค้าแบบเนี้ย
หลักๆเลยคนก็จะติเรื่อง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 อารมณ์เรื่องอารมณ์เราเรายอมรับนะว่าเราอารมณ์ร้อนแรงเวลาโมโหทุกคนเราเชื่อว่ามันมีขีดจำกัดเราก็จะเรื่องให้ความสำคัญเรื่องโมโหเรื่องอารมณ์ของเราเราก็จะ support ตัวเองมากขึ้นมีสติมากขึ้นปกติก็ไม่มีสติอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็ต้องมีสติมากขึ้นนะอันนี้คือสำคัญเลยเพราะว่าค้าขายนี่เราอยู่กับลูกค้าไม่มีลูกค้าเราก็ไม่มีตังค์ใช้ไม่มีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเนี่ยคือเจตนาของพ่อค้าในสิ่งที่พ่อค้าพูดออกมาจากใจไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีรายได้
ฝากถึงลูกค้าหน่อย
ใช่ฝากถึงทุกคน
ทุกคน
เรื่องเยอะเรื่องแยะมาเลยค่ะต้องการเงินค่ะ